สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นข่าวสารสาระอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ
กรมการจัดหางานเปิดรับสมัครคนหางานเพื่อไปทำงานที่ไต้หวันกับบริษัท ที อาร์ ไอ พี โอ ดี เทคโนโลยี ซี โอ อาร์ พี ซึ่งประกอบกิจการผลิตแผงวงจรไฟฟ้า ตำแหน่งพนักงานผลิตแผงวงจรไฟฟ้า พี ซี บี จำนวน สี่สิบ อัตราแบ่งเป็นเพศชาย สิบสี่ อัตรา และเพศหญิง ยี่สิบหก อัตราเงินเดือน สองหมื่นสี่พัน เหรียญไต้หวัน หรือประมาณ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท อัตราแลกเปลี่ยน ณ วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่หนึ่งเหรียญไต้หวันเท่ากับ หนึ่งบาท หนึ่งพันสิบเจ็ด สตางค์ มีระยะเวลาจ้างงาน สาม ปีคุณสมบัติเพศชายอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เพศหญิงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หมู่สาม ขึ้นไปสายตาอยู่ในระดับปกติ หนึ่งจุดศูนย์ และไม่บอดสีหูการได้ยินอยู่ในระดับปกติ ศูนย์ถึงยี่สิบห้า เดซิเบล ไม่แพ้กลิ่นหรือน้ำยาเคมีหากมีประสบการณ์ทำงานแผงวงจรไฟฟ้า พี ซี บี จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษการรับสมัครคนหางานเป็นการดำเนินการเพื่อจัดส่งคนหางานไปทำงานต่างประเทศโดยวิธีรัฐจัดส่ง คนหางานจะไม่เสียค่าสมัครหรือค่าบริการใดๆทั้งสิ้น โดยผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้ไปทำงานจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น ได้แก่ค่ารูปถ่ายค่าทำหนังสือเดินทาง กรณียังไม่มี ค่าตรวจสุขภาพ ค่าตรวจสมรรถภาพการได้ยิน ค่าตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ค่าวีซ่า ค่าตรวจโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่าประกันสุขภาพไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่าสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ รวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท และสำหรับ ผู้ที่ได้รับคัดเลือกและเข้าทำงานในประเทศไต้หวัน ทางบริษัทจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการตรวจสมรรถภาพการได้ยินในประเทศไทย จำนวน หกร้อย เหรียญไต้หวัน โดยเก็บใบเสร็จเป็นหลักฐานยื่นแก่นายจ้าง ค่ากักตัว สิบสี่ วันในไต้หวัน ค่าบริการดูแลรายเดือนที่ต้องจ่ายให้แก่บริษัทจัดหางานไต้หวัน และค่าโดยสารเครื่องบินกลับประเทศไทยเมื่อทำงานครบสัญญาจ้าง ในส่วนของคนหางานจะต้องเตรียมค่าโดยสารเครื่องบินเที่ยวไป รวมทั้งค่าใช้จ่ายในไต้หวันได้แก่ค่าอาหารและที่พักจำนวน สองพันห้าร้อย เหรียญไต้หวันต่อเดือนค่าตรวจสุขภาพค่าใบถิ่นที่อยู่ค่าเบี้ยประกันภัยแรงงานและค่าเบี้ยประกันสุขภาพอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวผู้สนใจสามารถยื่นใบสมัครพร้อมเอกสารหลักฐานที่ใช้ประกอบในการสมัครได้แก่หนึ่ง ใบสมัครตามแบบฟอร์มที่กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วโดยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มใบสมัครได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โด ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช โอเวอร์ซีส สอง รูปถ่ายสีขนาด สอง นิ้ว สาม สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สี่ สำเนาวุฒิการศึกษาล่าสุด ห้า สำเนาหลักฐานการพ้นภาระการรับราชการทหาร พร้อมลงลายมือชื่อรับรองสำเนาถูกต้องในเอกสารทุกฉบับ นำส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนด่วนพิเศษ อี เอ็ม เอส หรือบริการรับส่งพัสดุของบริษัทเอกชน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยระบุชื่อที่อยู่ผู้รับกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ ฝ่ายจัดส่งไปทำงานไต้หวันและประเทศอื่นๆชั้น สิบ อาคารสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ สาม ถนนมิตรไมตรีแขวงดินแดงเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ วงเล็บมุมซองด้านล่างซ้ายมือ สมัครงานไต้หวัน ที อาร์ ไอ พี โอ ดี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก กดสอง กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทร หนึ่ง หก เก้า สี่